สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อุ่มมีข่าวดีมาบอกนะคะ เนื่องจากวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ Samsung เขาได้จัดกิจกรรมตรวจเช็คสภาพเครื่องให้ฟรี 82 รายการนะคะ พร้อมทั้งติดฟิล์มให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่ใช้
Okay.
Samsung Series Note นะคะ ตั้งแต่ Note Fan Edition Note 8 Note 9 มาจนถึง Note 10 เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังทำความสะอาดเครื่องให้ฟรี อบฆ่าเชื้อด้วยเจ้าเครื่องอบฆ่าเชื้อ UV ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยค่ะ เมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะคะ อันดับแรกเราก็จะติดฟิล์มให้กับลูกค้าก่อนนะคะ หลังจากที่เราติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาเช็คสภาพเครื่อง 82 รายการนะคะ กับเจ้าหน้าที่ GC หน้าเคาน์เตอร์ ยกตัวอย่างเช่น การเช็คแบตเตอรี่นะคะ การเช็คตัวลำโพง กล้องหน้ากล้องหลัง หรือว่าจะเป็นจอนะคะ เป็นต้น หลังจากที่เราเช็คสภาพเครื่อง 82 รายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำความสะอาดเครื่องด้วยเครื่องอบ UV ที่ทาง Samsung เขาได้จัดมาให้นะคะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะ ก็จัดมาเอาใจสำหรับลูกค้าที่ใช้ Samsung Galaxy Note โดยเฉพาะเลยนะคะ และทาง Samsung นะคะเขาก็จัดแคมเปญนี้ยาวๆจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เลย และสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้บริการตรวจเช็คสภาพเครื่องเสร็จแล้วนะคะ และไม่โอเคกับสภาพเครื่องที่ใช้งานณปัจจุบัน และอยากได้เครื่องใหม่นะคะ ทาง Samsung เขาก็จัดแคมเปญทำเป็นส่วนลดให้อีก 3,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Samsung Galaxy Note 20 เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 10% นะคะ และยังได้ cashback เงินคืนอีก 3% ผ่อนได้นาน 0% 10 เดือนนะคะสำหรับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีบัตร Citibank Lady Credit นะคะ ก็สามารถผ่อนได้นานถึง 36 เดือนเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้เครื่องใหม่นะปัจจุบันนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยเท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับใครที่อยากได้เครื่องใหม่แต่กลัวข้อมูลจะสูญหาย ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะทางเรามีบริการถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ให้ฟรีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ซื้อไปแล้วกลัวใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่คุ้ม ทางเรานะคะมี Smart Academy สอนการใช้งานเบื้องต้น แบบกระชับฉับไวหรือจะมาลงเรียนกันแบบกลุ่มตัวต่อตัวถึง 1 ชั่วโมงเต็มก็สามารถมาลงทะเบียนเรียนได้นะคะ ผ่าน Samsung Smart Academy เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เป็นไงคะกับแคมเปญดีๆที่ทาง Samsung เขาจัดมาให้ ถ้าเกิดวันหน้านะคะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะคะอุ่มจะรีบมาบอกให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้นะคะอุ่มต้องขอตัวเอาเครื่องของอุ่มเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่เช็คสภาพก่อนนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ่มขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ